ช่วงเวลาหนึ่งโอ้ยไปเต็มเลยนะนมร้าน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 ขายเขานะซื้อมาเต็มเลยนะครับ ไปทัวร์ทัวร์ไปเที่ยวจีนนะก็เพื่อว่าจะไปซื้อแบบนี้ <laughs> นะเป็นแบบนี้นะแบบนี้แต่ซึ่งตอนนี้ เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกยากนะลูกยากซึ่งรุ่นใหม่ อ่ารุ่นใหม่ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วอ่าไม่ว่าจะมีเป็นลูกผู้ชายหรือว่าลูกผู้หญิงก็ตาม นะลูกคนเดียวก็พอ นะลูกคนเดียวก็ ซึ่ง <coughs> ตอนนี้อ่าเดิมนะจีนมีปรับใช่ไหมฮะว่าเอ่อไม่ให้มีลูกสองคนอ่ามีได้ลูกคนเดียว แต่ว่าตอนนี้จีนนะจริงๆก็เริ่มปล่อยแล้ว กฎหมายนี้ก็เริ่มปล่อยแล้ว ตอนนี้กฎหมายเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าตอนนี้จีน รุ่นผู้สูงอายุเนี่ย เยอะ นะแต่ว่าเด็กๆที่เกิดขึ้นมา ทุกปีจะน้อยลงนะน้อยลงซึ่งถ้าอนาคตถ้าไม่ปล่อยนะอนาคตนะคนก็จะยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลงตอนซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็เริ่มปล่อยเริ่มปล่อยเช่นอย่างนี้เหมือนกับว่าเราแต่งงาน นะมีสองคนแต่งงานกันใช่ไหมถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผู้หญิงผู้ชายนะ สามีภรรยาเนี่ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นลูกคนเดียว นะก็คือไม่มีพี่น้องกันเป็นลูกคนเดียวเนี่ยสองคนนี้แต่งงาน นะก็จะสามารถได้มีลูกสองคนได้นะมีลูกสองคนได้นะตอนนี้ นะก็ กฎหมายก็จะเริ่มเริ่มปล่อย นะ จีนเดิมชอบลูกผู้ชายก็ยังมีอีกเหตุผลหนึ่ง ก็คือว่า อืมเพราะว่าเราบอกว่ามีลูกผู้ชายเพื่อว่ากั้น ตอนที่เราแก่แล้วไม่มีคนดูแล อ่าก็คือเดิมจีนไม่มีไม่มีประกันอะไรต่างๆไม่มีพวกนี้ซึ่งตอนนี้ก็กลัวว่าส่วนใหญ่ผู้ชายเพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงออกมาลูกผู้หญิง อ่าส่วนใหญ่ก็จะแต่งงานแต่งงานแล้วก็จะไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วนะจะไม่จะไม่มีนะไม่มีมาดูแลใช่ไหมครับแต่ซึ่งกลัวอย่างนี้ซึ่งคนจีนเดิมนั้นนะแต่ชอบอ่าชอบเอาลูกผู้ชายชอบมีลูกผู้ชาย แต่ว่าจริงๆ